สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่จังหวัดกาญจนบุรี เวลา 9 นาฬิกาวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเรดาอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2537 เพื่อขยายโอกาสให้เด็กและเยาวชนจากบ้านเรดาบ้านโชคดีสุพรรณบ้านลิเจียบ้านทิโครกและบ้านรันตีซึ่งเป็นกลุ่มบ้านที่อยู่เหนือเขื่อนวชิราลงกรณ์มีประชากรหลายเชื้อชาติได้แก่กะเหรี่ยงมอญเมียนมาและชาวไทยอีสานที่อพยพมาทำอาชีพประมงคนรุ่นใหม่สามารถฟังพูดและเขียนไทยได้อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ปัจจุบันมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 303 คน บางคนต้องพักค้างที่โรงเรียนเนื่องจากมีบ้านเป็นแพอยู่กลางน้ำเดินทางลำบากกิจกรรมเด่นได้แก่โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลการดำเนินงานดีมากสามารถขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชนมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเป็ดและไก่พื้นเมืองให้ผู้ปกครองนำไปปลูกและเลี้ยงที่บ้านในปี 2568 กรมชลประทานจะสำรวจออกแบบการก่อสร้างแพสูบน้ำจากเขื่อนวชิราลงกรณ์พร้อมถังพักน้ำเพื่อให้โรงเรียนและชุมชนมีน้ำเพิ่มเติมพอใช้ในฤดูแล้ง โรงเรียนยังช่วยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปปลาบ้านแพรทองนำสินค้ามาจำหน่ายผ่านระบบสหกรณ์โรงเรียนมีนักท่องเที่ยวแวะซื้อเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อคือปลาสร้อยแดดเดียวและปลาซิวแก้วกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายจัดสรรเป็นทุนสำรองทุนขยายกิจการและทุนสาธารณประโยชน์และทุนศึกษาอบรมส่วนที่เหลือเป็นเงินโบนัสเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกปีการศึกษานี้มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 25,924 บาท 82 สตางค์ ทั้งยังนำโครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยในพื้นที่ธุรกันดาร Triple P หรือ Positive Parenting Program มาปรับใช้เพื่อให้ผู้ปกครองมีบทบาทและทักษะในการเลี้ยงดูบุตรหลานให้เหมาะสมกับวัยการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวหลังจากดำเนินงานมา 3 ปีพบว่าเด็กเล็กมีความฉลาดทางอารมณ์สมบูรณ์สมวัยมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวและการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กและการติดกระดุมเสื้อช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวันได้ กิจกรรมฝึกอาชีพมีครูจากวิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรี สอนวิธีซ่อมเครื่องยนต์เล็ก เช่นเครื่องยนต์เรือและเครื่องตัดหญ้า ฝึกถอดประกอบเครื่องยนต์ ตรวจสภาพชิ้นส่วน บำรุงรักษาและแก้ไขปัญหาต่างๆ การทอผ้าไหมด้วยกี่เอว ทอผ้าพื้นเมือง รวมถึงเลี้ยงหม่อนไหม เพื่ออนุรักษ์และต่อยอดเป็นอาชีพจังหวัดกาญจนบุรีมีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและศูนย์การเรียนรู้ 16 แห่ง อยู่ในความดูแลของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 และพื้นที่จุดบอดตามเทือกเขาธงชัย และเทือกเขาตะนาวศรี เป็นพื้นที่ธุรกันดาร ต้องการสถานศึกษาหลายกลุ่มบ้าน ซึ่งตำรวจตระเวนชายแดนได้ลงพื้นที่เดินเท้าเข้าสำรวจ เพื่อช่วยเหลือและพิจารณาจัดหาที่ตั้ง สถานศึกษาเพิ่มเติม สนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเพื่อให้ประชาชนและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีโอกาสทางการศึกษาเพิ่มขึ้น เวลา 12:42 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน วิจิตรวิทยาคาร บ้านอีต่อง อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โอกาสนี้พระราชทานสิ่งของแก่ครูใหญ่ ผู้แทนนักเรียนชายหญิงและพระราชทาน พันไม้ผลเมล็ดพันธุ์ผักแก่ผู้แทนชาวบ้าน จากนั้นทรงติดตามผลการดำเนินโครงการพระราชดำริด้านต่างๆ โรงเรียนแห่งนี้เปิดสอนชั้นอนุบาล ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 87 คน ในปีการศึกษา 2566 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ โอเน็ต ในรายวิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษสูงกว่าระดับประเทศ ด้านแหล่งน้ำใช้น้ำประปาภูเขาซึ่งไม่เพียงพอในช่วงหน้าแล้ง กรมชลประทานจึงได้ก่อสร้างอาคารบังคับน้ำบริเวณห้วยอีปู่เพื่อกักเก็บน้ำขุดลอกสระน้ำของโรงเรียน และทำสถานีสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมกับท่อส่งน้ำและถังเก็บน้ำ1ถัง ขนาด 200 ลูกบาศก์เมตร โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานกปร.และจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปีงบประมาณ 2569 กิจกรรมห้องสมุดส่งเสริมการอ่านโดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่น พี่อ่านให้น้องฟัง พี่อาสาเล่านิทาน หนังสือเล่มโปรดของฉัน และบรรณารักษ์อาสา ทำให้นักเรียนรักการอ่านมากขึ้น นอกจากนี้ยังสอนวิธีซ่อมหนังสือแบบสันบางและสันหนา เป็นการยืดอายุหนังสือให้ใช้งานได้นานขึ้นด้านการฝึกอาชีพ ฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี เข้าไปฝึกอบรมแก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้แก่การซ่อมประกอบไมโครคอมพิวเตอร์ พร้อมติดตั้งระบบปฏิบัติการ วิชาโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูป คำนวณตาราง ตารางคำนวณ Microsoft Excel ซึ่งนำมาใช้ในการเก็บสถิติจำนวนไข่ที่เก็บได้จากไก่ไข่ที่เลี้ยงภายในโรงเรียน เพื่อเปรียบเทียบจำนวนไข่ที่เก็บได้ในแต่ละวัน กิจกรรมวิชาชีพสอนแปรรูปกาแฟแก่นักเรียน ตั้งแต่ขั้นตอนการเก็บ ตาก คั่ว บด และนำไปบรรจุถุงเพื่อจำหน่าย เนื่องจากในชุมชนการปลูกกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้ามีเป็นจำนวนมาก และโรงเรียนตั้งอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว จึงส่งเสริมเป็นอาชีพให้สามารถนำไปต่อยอดได้ นอกจากนี้ยังมีการทำเค้กนึ่งจากกล้วยและฟักทอง ด้านการเกษตรผลผลิตทางการเกษตรเพียงพอต่อความต้องการและส่งเสริมให้นักเรียนลงมือปฏิบัติได้จริงช่วยการปลูกพืชหมุนเวียนที่เหมาะสมกับพื้นที่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ทั้งพืชผักสวนครัวเช่นคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปลีมะเขือยาวและปลูกไม้ผลการเลี้ยงไก่ไข่เป็ดไข่การเลี้ยงปลาในบ่อดินเพื่อนำผลผลิตมาประกอบอาหารกลางวันนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้การทำเกษตรแบบผสมผสานแก่ชุมชนโดยมีประชาชนเข้าไปเรียนรู้ 45 คน
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช 2568 และทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เวลา 9:37 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรังคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7และพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร แล้วทรงพระดำเนินไปยังตำหนักอรุณทรงถวายธูปเทียนแพแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงศีลทรงกล่าวคำถวายเครื่องสังฆทานทรงประเคนเครื่องสังฆทานทรงหลั่งทักษิโณทกสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายอนุโมทนาจากนั้นทรงสนทนาธรรมและทรงสดับพระโอวาทที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงรับพระราชทานถวายวิสัชนาสนองพระปุจฉาในเรื่องที่ทรงสนพระทัยเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอาทิความแตกต่างของแต่ละศาสนาความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับพุทธศาสนาและศาสนามีส่วนช่วยในการดำเนินชีวิตของคนในปัจจุบันอย่างไร ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ถวายวิสัชนาเรื่องความผูกพันของสถาบันพระมหากษัตริย์กับพระพุทธศาสนาซึ่งมีมาแต่โบราณกาลพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงนำคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาเป็นหลักธรรมประจำพระองค์ในการปกครองบ้านเมืองหรือที่เรียกว่าทศพิธราชธรรมทรงเป็นพุทธมามกะและองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงให้ความสำคัญกับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยทุกครั้งที่เสด็จกลับประเทศไทยจะเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลและทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างสม่ำเสมอเป็นหลักธรรมประจำพระองค์หรือเป็นคุณธรรมประจำตนของผู้ปกครองบ้านเมืองให้มีความเป็นไปโดยธรรมและยังประโยชน์สุขให้เกิดแก่ประชาชนจนเกิดเป็นความชื่นชมยินดี
เนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าพร้อมใจการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคล
สุภาลนหง ลง ลอย ลอง งามพูด
ริ้วขบวนเรือพระราชพิธีอันวิจิตรงดงามหนึ่งเดียวในโลกปรากฏสู่สายตาชาวไทยและชาวต่างชาติอีกครั้งในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพระยุหยาตราทางชลมาศเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2567 ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารที่ผ่านไปเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2567 ขบวนพยุหยาตราทางชลมาศเป็นราชประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณแต่ครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สองในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยครั้งแรกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้นเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2562 อันเป็นการสืบสานประเพณีอันงดงามหนึ่งเดียวในโลกอีกหนึ่งความภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทย และเนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบรัฐบาลไทยร่วมกับสาธารณรัฐอินเดียอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากสาธารณรัฐอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นับเป็นครั้งแรกในรอบ 2,567 ปีที่พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายเสด็จมาพร้อมกัน และในวันที่ 12 ธันวาคม 2567 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วที่รัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนได้อัญเชิญมาให้ประชาชนได้สักการะอีกครั้งในวาระอันเป็นมหามงคลนี้ ในปี 2567 ประเทศไทยต้องเผชิญกับอุทกภัยหลายต่อหลายครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดทรงห่วงใยราษฎรโดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กเล็ก จึงมีพระราชดำริให้จัดทำถุงพระราชทานสำหรับเด็ก ได้ส่งบรรจุถุงพระราชทานด้วยพระองค์เองซึ่งภายในบรรจุของใช้จำเป็นต่างๆสำหรับเด็กเพื่อพระราชทานแก่เด็กแรกเกิดถึง2 ขวบเพิ่มเติมจากถุงพระราชทานทั่วไป พิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เพื่อถวายพระเกียรติยศสูงสุดแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ 3 ธันวาคม 2567 ณ พระลานพระราชวังดุสิต
นำทหารมหาดเล็กราชโอรสรักษาพระองค์และทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ
โดยพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงนำการสวนสนามของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และทหารรักษาพระองค์3เหล่าทัพ ในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองผสม พร้อมด้วยพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาส่งม้านำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์เพื่อร่วมถวายความจงรักภักดีแด่องค์จอมทัพไทยผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า